ทำไมเราถึงได้ไปสองคนจำได้ไหมพอจะจำได้ไหม
ไม่ก็จำได้ตอนแรกเราจะไปแล้วช่วงนั้นมันเป็นโควิดเออแล้วเราก็จะไปจะไปแล้วคนนั้นสอบตรงนี้คนนี้สอบตอนนั้นอะไรแบบเนี้ย
อะไรครับเนี่ย
ครั้งแรกสุดมันมันจะมีบีทด้วย บีทแจมแล้วก็เราสองคนมันก็จะเป็นสี่คน
อืม อ่าอ่ากูจำได้เหมือนเขาแบบเขาเลื่อนเขามีสอบเขาติดสอบไม่ได้ไปสักทีไม่ได้อะไรสักที
อ่า ใช่ อยากไปมากอะ plan มานานทำไมไม่ได้ไปสักทีวะตรงเนี้ยไม่ได้ไปสักทีเป็นห่าอะไรวะอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วผลสุดท้ายได้วันว่างมาแล้วเงินมันก็พร้อมตั้งนานแล้วอ่ะก็
อืม
book ปับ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 แล้วเราก็ไปกันเลยสองคนเพราะแจมไม่อยู่
อืม
อ๋อจำได้ตอนจองห้องนี้ก็คือแบบเมลถามตลอดเวลาอยากได้อยากได้ห้องสีฟ้าอยากได้เหลือเกิน
What's up?
เวลา vlog มันยากอย่างหนึ่งคือแบบจะให้ถ่ายตลอดเวลาหรือถ่ายแบบทุกอย่างบางทีมัน
What's up?
ไอตัวคนถ่ายกับไอตัวคนตัดอ่ะมันคนละ moment กันก็จะ <laughs> มันไม่รู้ว่าแบบเอ้ยกูจะเอาไปใช้อะไรได้ปะวะเอ้ยกูจะอะไรตอนไหนได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบก็เลยไม่คิดว่าแบบจำเป็นที่จะต้องถ่ายแต่แบบดูตัวอีกทีคือแบบกลับไปอยู่โรงแรมแล้วอะคือไม่ได้ถ่ายตอนกลับเขาจะเชื่อ <laughs> เนี่ยแม่งย้ายวันแล้วอะ
อุ้ยตรงนี้สวยมาก มุมนี้สวยมาก
วันสุดท้ายโรงแรม เราออกจากโรงแรมกี่โมงนะสิบโมงสิบเอ็ดโมง
เราอยู่เราอยู่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ในกล้อง
เขาให้ check out แต่เช้าแต่ flight เราน่าจะแบบเหมือนเกือบบ่ายอะ
เอ อ
What's up?
บ่ายโมงอ่ะเออเราเลยมานั่งรอนั่งหลับ
เราออกไปเที่ยว เอ่อออกไปเที่ยวจนกลับมากินข้าวจน
อืม
What's up?
นั่งหลับอยู่ในห้องนี้
อืม
ไอ้มันมึงแนบรูปมึงนั่งหลับได้ปะ กูไม่รู้มันเป็นรูปหรือมันเป็นวิดีโอมันเป็นวิดีโอใน
มึงมึงมีปะ มึง
story มั้ง
เออให้มันมีเถอะ
มึงยังมีอยู่ปะ
ม
อยาก
ี
feeling not ready to wake up แล้ว
แล้วมันก็ร้อนมาก
จริงๆ
อยู่
เออไอเรื่องร้อนนี่แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยยังแม่ง
Oh my god
ใช่
ร้อนชิบหาย
อยู่บังกะโลหนาวหนาวดีๆไม่ชอบอ่ะขึ้นรถแล้ว
ใช่ ว้าว
อืม
งงอ่ะสี่สี่สิบสี่สิบเท่าไหร่วะที่เราเอาลง story สี่สิบสอง
เออ อุ้ยสี่สิบสี่ได้มั้งสี่สิบสี่สี่สิบห้านู่น
แต่ trip นี้เราไม่ได้เอากล้องไปเนาะ เราขี้เกียจหรือว่าอะไร
กล้องยังอยู่ไทยไม่ไม่กล้องยังอยู่ไทย
อ๋อใช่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 
กล้องมาทีหลังตอนที่แม่กับพี่เอลมาหาเรา
เออพี่ก็ว่าทำไมเราไม่ใช้กล้อง
No way ว่ะ
Let's go.
พี่เลือกแบบ private เพราะพี่ไม่รู้ว่าถ้าเราเลือกแบบกลุ่มเราต้องรอคนอื่นไหมนานไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า อ่าฮะ
private คนละสามร้อยก็เลยเออไม่เป็นไร
กูจะถามว่ามึงคิดว่าคิดว่ายังไงถ้าสมมติแบบเวลาถึงจุดจุดหนึ่งที่เรามีรูปที่เราถ่ายแล้วเราได้ลงอะเราเอาแบบแนบรูปไว้บนวิดีโอหน่อยอะ
This way
มึงคิดว่าไง
โอเคเดี๋ยว
อ๋อเออ
แบบเออ location นี้เราได้รูปนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเป็น
ดีพี่ว่าดีสวยเพราะบาง
เป็น red
อืม
ครั้งอะวิดีโอเราอาจจะไม่ได้ capture มุมนั้นสักเท่าไหร่
ยอดไงล่ะ ทีดีสัส
ใช่เพราะว่าบางทีเวลาเราถ่ายรูปเราเขาเรียกว่าอะไรเรา
ๆเออที่กระเช้าแล้วที่หาดทราย
เราใส่ใจ detail เนาะแต่ว่าเวลาวิดีโอเราไม่ได้แบบว่าเล็งขนาดนั้นว่าแบบมุมต้องเป็นยังไงอะไรต้องเป็นยังไงอืม
ใช่ ใช่ เราอะห่วงเที่ยวด้วยเราไม่ใช่แบบ professional vlogger ขนาดนั้นอะเราไม่ห่วง vlog อะเราห่วงเที่ยวอะบางครั้งถ่ายรูปเรายังแบบไอ้เหี้ยแค่นี้แหละร้อน
อืม เออใช่ใช่
<laughs> ไม่ไหวอะร้อนมากไม่ได้เตรียมใจมาเลยว่ามันจะร้อนขนาดเนี้ย
<laughs> เออ
หัวใจจะวาย
นี่ขนาดขนาดในพาเลทจริงๆก็แบบร้อนชิบหายเลยนะร้อนแบบร้อนมาก
ร้อนมากในรูปดูไม่รู้ค่ะในรูปคือแสงสวยจัด
เออ
แต่ร้อนไส้จะแตก
ในรูปดู <laughs> ในรูปดูเหมือนเราไม่สนไม่แคร์เลยเนาะในวิดีโอในอะไรอย่างเงี้ยแบบเออสบายสบายชิวๆเออ
เออดูดูแต่งตัวดิ แต่งตัวเหมือนชีวิตไม่สะท้านอะไรเลยไม่รู้อะไรซะแล้ว
ร้อนมาก
หยุดก่อนไหมหรือว่า
หยุดก่อนก็ได้
แป๊บหนึ่งดิมันกระดุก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 อยู่เลยอ่ะ
แล้วมึงดูกระจกไอ้เหี้ยโฟกัสไหมวะไม่รู้แต่ตอนนี้ข้างหน้ากูน่ากลัวมากกูไม่อยากมองลงไปข้างล่างเลยเพื่อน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 ๆครับการมองลงไปข้างล่างตอนนี้มันเหมือน suicide mission เลยนะครับเพื่อนๆครับ
เพื่อนๆครับไอมันกลัวความสูงครับ
เพื่อนๆครับดูนะครับมีกำแพงเมืองจีนอยู่ในประเทศ india ด้วยนะครับเพื่อน
อุ้ยมันนั่นไงอ่า Taj Hotel มันเคยเป็น palace แล้วมันเปลี่ยนเป็น hotel
ๆว้าว
แล้วมันจะมีอีก palace หนึ่งอยู่ตรงไหนเหอะ
มันมันร้อนมากเลยเพื่อน
แบบมันร้อนเผาๆอยู่ที่ผิวอยู่ตลอดเวลาเหมือนอยู่กลางแดดอะเหมือนคนอยู่กลางแดด
ๆบดได้
ขนาด
ตลอดเวลา
เออ
ขนาดเปิดพัดลมอ่ะแล้วลมจากพัดลมยังร้อนอ่ะแบบขอแบบนิ่งๆดีกว่า
เรารอดเรารอดครับทุกคนเรารอดมาถึงข้างบนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน
เรารู้คน แต่ตรงนี้เลยอ่ะ
sneak peek
ทำไมไม่เปิดประตูให้หนูดูล่ะ ไปดูอันที่เปิดประตูก่อนก็ได้ โอ้ยหัวใจสวาย
แต่ประทับใจรถนะ
โอ้ start there.
โอ้ that way
แต่เสียดาย
in
ว่ามันน่าจะคุ้มกว่านี้ไหมถ้า
โอเค thank ไปเอาน้ำแม่น้ำแม่มาจากไหน
ไอ้รถที่มันอยู่ข้างในซองอะ คือรถเวลาเราจะดูสวยๆเห็นป่ะเราต้องดูข้างๆแบบเนี้ย
อืม
get ใช่ไหมหรือถ่ายข้างๆอะไรแบบเนี้ยแต่แบบเนี้ย
อืม
เวลาเรามาดูรถในซองแบบเนี้ยเราดูได้แค่ข้างหน้า
อืม
มันแบบเสียดายนิดนึง
อันนี้เบนซ์ร้อยแปดสิบดีเฮ้ยนี่ก็เบนซ์ตรงนี้เบนซ์หมดเลยอ่ะ
เฮ้ย Cadillac คันนี้ใหญ่มาก
นี่แหละอย่างที่บอกอะอยากให้มันแบบเห็น side profile ของรถนิดนึงดูความยาวความกว้างความใหญ่ของมันแต่ว่าแบบ
nineteen fifty-six
เขาเข้าซองแบบนี้เวลาเราจะถ่ายจะเก็บภาพก็ยากหน่อย
sleek มากอะ
แต่ก็เข้าใจอะ
sleek แบบสุด
คน india มันมือบอลอะ
อืม กั้นแล้วไม่แล้ว <laughs> แล้วจำได้ปะลุงพูดอิงไม่ได้นะแต่ลุง เปิดให้เราทีละบานและอธิบายให้เราฟังเป็นฮินดี
เออ อืม
แล้วเราก็อืมอ๋ออืมตื่นเต้นไปกับเขา
<laughs> เออแล้วก็มีบางคำที่แบบจับได้อยู่
เออเหมือนเหมือนมันจับเออจับบางคำฮินดีแล้วมันจับคำภาษาอังกฤษ
มันโรลส์รอยปะ
อืม
ไว้นั่งดูเสือดูอะไรข้างหลัง
ไงเขาพูดแบบ
อืม
mix กันเยอะเราก็เลยเออพอจะ get บ้าง เออแต่ลุงน่ารัก
ये सबसे पुराना, इसको दो अवार्ड मिला है बॉम्बे and U S A. Shirt Maharana साहब बैठते हैं, red light, महारानी बैठेगी blue light.
เออ อย่างเอออย่างที่มันบอก น่าจะได้ดูรอบคันเนาะ
โอเค
Fog lamp
ได้เห็นแบบ
อืม
convertible cockpit type है।
interior ข้างในหน่อยอะไรหน่อยแต่ก็ยัง
โอเค
ว่า
इस बॉक्स
อืม
คน india คุมยากไง
में look आता है।
กูไม่เข้าใจหรอกแต่กูก็ กูไม่อยากทำให้เขาเหนื่อย ทีละประตู ประตูให้เรา
Rolls Royce Phantom two,
ว้าว
ๆโอ้อันนี้สวยมาก
Phantom two ये महाराणा साहब का favourite car है।
โอ้
इसको English movie Octopussy में यूज किया था, James Bond movie,
อ๋อ
อ๋อ
Roger Moore.
ใช้ในหนังอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ทันออกตุพุสกับอะไรสักอย่าง modify เดี๋ยวมาแป๊บนึงอันเนี้ยเจอควีนอลิซาเบธกับ เจ เอฟ เคด้วยเหมือนที่พี่เห็นในรูปข้างหน้า
อ๋อ
อ๋อ
Privacy glass, curtains and microphone talk to driver.
โอ้ โอ้
महारानी ड्राइव करती थी, यहाँ पे ब्लैक ग्लास लगता है, अंदर से बाहर देख सकते हैं, बाहर वाला नहीं देख सकता अंदर कौन।
มันมีกระจกเหมือนในเนี่ย
เออ
เหมือนรถเขาเรียกว่าอะไร รถยาวๆอ่ะ
ใช้ใช้ไมโครโฟนคุยกับคนขับ
เออนี่ไงขนาดกูฟังฮินดีไม่รู้เรื่อง
ये फोर्ड।
Gangster ค่ะ
American Gangster ค่ะ
Godfather में same model था
อ่า Godfather โอเค
इसका।
อย่างเงี้ยคือแบบเขาน่าจะทำเชือกรอบๆอ่ะ
ใช่
แต่ก็เข้าใจแหละแบบนี้มันจะง่ายกว่าไง
อืม
ये सभी रनिंग में है, महीने में एक बार राउंड है, mechanic round.
Garden
เชฟโร เลต
School bus.
เออ
This Morris, Morris Tiger, sometime Mini Cooper.
อ่
อ๋
This Morris
า
อ
Minor. This uh, after Ambassador.
โอเค
อยากเดินจัดได้เดินแล้ว
อันนี้แหละเลยอ๋อเขาบอกว่ากูเดินสองร้อยห้าสิบมิเตอร์
อ่า
กูนึกว่าเขาเปิดมิเตอร์แล้วมันสองร้อยห้าสิบกูให้เขาไปสองร้อยห้าสิบ
อ๋อไม่เป็นไร
มึงไม่บอกไม่เตือนกูเลย
กูก็ว่าอยู่มึงจะให้เขาห้าสิบทำไมวะ
เขาบอกว่า meter running เขาพูดอย่างเงี้ย
อะไรวะ
เอ๊ะเรากำลังเดินไปร้านอาหารไง ตอนเย็น
อ๋อไอซอยแคบๆออโต้ไป
อืม
ใช่ที่ออโต้ห้ามเข้า
ได้คันเดียว เออเออใช่ออโต้เข้าได้แค่ครึ่งซอยที่เหลือต้องเดินดีแล้วเราไม่พักตรงเนี้ยลำบากน่าดูอ่ะ
อืมกระโปรงกระเป๋าลาก
เออเพราะเพราะเพราะเกือบเลือกโรงแรมตรงเนี้ยพักหลายรอบ
กว่าจะเข้ามากว่าจะอะไรมา อ่าใช่มันมันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยที่เราไม่นอนริมน้ำ
อ่าใช่เพราะเราลำบาก
เพราะเราต้องขนของ
ถูก
อืม
Thank you.
ที่นี่เขาบ้ากระจกเหมือนคนไทยเลยอะ
ครับครับโอ้
เนี่ยดูในภาพมันเหมือนไม่ร้อนนะเว้ยในภาพเหมือนแบบเอ้ยอากาศน่าจะชิลๆไหมลมพัดเย็นสบายไม่
มี มีลมเย็นไม่ค่ะนิ่งค่ะลมคืออะไรดูต้นไม้เลย
ร้อน
ก็แอบเหงาเนาะเราก็คุยกันนะว่าแบบเออมันก็แอบเหงาเพราะเราหมายถึงเที่ยวต่างจังหวัดจริงจังอะที่ india สองคนนะเราไม่เคยไป
อืมอือฮึ
เออเราไปสี่คนสี่คนตลอด
ไม่กูรู้สึกว่าอย่างน้อยคือแบบไอตอนเนี่ยไปกลางวันแบบเนี้ยไปสถานที่ต่างๆมันไม่ค่อยเหงาไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเราเรา enjoy กับเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่าสถานที
กับวิวกับส่ถานที่เออ
กับ scenery ต่างๆเรา excite ด้วย
แต่พอแบบตกเย็นอย่างเงี้ยช่วงที่แบบว่าเป็นดินเนอร์หรือว่าแบบกินข้าวตอนเช้า breakfast อะไรอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งกันอยู่สองคนมันแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ มันเหงา
ไอ้เหี้ย <laughs> มันเออมันแค่สองคนอะมันเหงาอะ
เออส่วนเออส่วนใหญ่มันจะเหงาตอนกินข้าวเนาะ
เออแล้วแล้วมันเหมือนแบบมันไม่ค่อยมีคาเฟ่หรืออะไรสักอย่างให้เรานั่งชิลหรืออะไรอย่างงี้เลยเนาะ
มีแต่น้อยใช่แล้วก็จ้างไกด์พอรู้สึกว่า experience มันจะมันจะ fulfill มากกว่าเพราะเราชอบอะเราอยากรู้อยากเห็นเราอยากตื่นเต้นอะเราไม่อยากดูเฉย
อืม ไม่หลงด้วยนะอีกเรื่องหนึ่งอะ <laughs> มันใหญ่นะเว้ย
ๆใช่ เดิม
ในในในพาเลทมันใหญ่มาก
ขอแนะนำ จ้างได้จ้างซะมันใหญ่แล้วมันงงเขาเดินพาเข้าพาออกได้ทุกมุม
เออ ใช่เผลอๆเราเวลาเราเดินเองอะเราอาจจะเดินไม่ครบด้วยนะ
แล้วเขา ใช่แล้วพอเขาบอกประวัติอะไรมัน fascinating นะแล้วมันมันมันตื่นเต้นอ่ะมันเพิ่ม
อืม
experience ในการเที่ยวให้มันแบบเออเว้ยอย่างเงี้ย
อ่ะไอมันถ่ายให้เสร็จแล้วพี่จะหยุดเอ้ยแล้วพี่จะเริ่มอีหนูมึงอย่าแทรกเดี๋ยวกูก็สอกเข้าหน้าเลย Can you wait for some time please? อ่ะไอมันเสร็จได้แล้วพร้อมยัง
Yes.
Here you can see some original paintings from uh, eighteenth century, starting of the eighteenth century. Directly painted on the wall. No any materials are there. Just they represent all the activities of the royal family. As like that, you can see the animal fight.
เวลากูเห็นวิวอะไรแบบเนี้ยกูชอบนึกถึงแบบไอ้เหี้ยถ้าสมัยที่มันเป็นวังแล้วเป็นพระราชาอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะก่อนที่แบบมันจะมีคนเยอะขนาดเนี้ยมันมันวิวมันเป็นยังไงวะเข้าใจใช่ปะ
มันก็
แบบเป็นต้นไม้ปะ
ตึกราบ้านช่อง มันเออใช่มันน่าจะเป็นป่าซะเยอะไหม
เออ เป็นป่าเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเออ
Get bit down.
แต่ช่วงที่เราไปอ่ะมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียก็คือ
Because my phone is waterproof.
มันร้อน <laughs> คือข้อเสียเราหลักๆเลยร้อนร้อนมากแต่คนไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นรู้สึกได้เลยว่าคนไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช่ ใช่
เพราะว่าเหมือนคนอื่นเขาก็บอกว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยที่อุดัยปูใจปูหรือว่าอะไรแถบๆเนี้ยพวก rajastan อ่ะเขาบอกว่าให้ไปแถวๆแบบธันวามกราเนาะไม่ร้อนมาก
เอาจริงเราก็ไม่ได้ไปหน้าร้อนนะแต่แบบเราไปเดือนไหนกลางกลางปีปะ
ไม่น่ากั้นเลยเนาะ
อืม
กั้นแล้วไม่น่าถ่าย
พาเลสทุก palace ที่ india จะต้อง
Here we don't have on the floor.
มีแบบ
Just nicely decorated the
ห้องกระจกอะ
ห้องห้องกระจกอืม
you know ceiling and the wall. So it was the temporary dining room of the king.
โอ้สวยอะ
Here you can see another
เดินเยอะมาก เวลาไปเที่ยวแต่ละครั้งก็คือพวกเรานี่เดินแบบเดินอะ
เดินเหมือนชอบเดินอะแต่ปกติไม่เดินเลยนะ
อืม แต่มันก็มันรู้สึกว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าแบบ ไม่รู้ดิ รู้สึกว่าถ้าไปเที่ยวแล้วไปแบบไปนอนเฉยๆไปนั่งเฉยๆมันก็น่าเบื่อปะ
ใช่
แต่แบบเวลาเราได้เดินได้ดูได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์แบบเป็นเหมือน mix มันเป็นเหมือน
มันต้องอย่างนี้แหละ
mix feeling ที่แบบว่า มันไม่เชิงว่าแบบออกเอ็กซ์ไซส์อะไร ขนาดนั้นอะแต่แบบกูรู้สึกว่าเหมือนแบบเวลาการที่แบบร่างกายเราได้
Just open courtyard, just backside.
move อะ มันทำให้แบบ อารมณ์ของเรามันดีไปด้วยอะ
อืม
get ใช่ไหม แล้วพอเราได้เดินได้ไปอะไรได้เหนื่อยอะ
ใช่
พอแบบจุดจบของวันอะวันสิ้นสุดของวันอะ เราได้เหนื่อยเราได้อะไรเรารู้สึกว่าเอออิ่มอะ อะไรทำนองเนี้ย
กูบอกได้เลยว่าซิ่งมากเพื่อน อย่างซิ่งเลยเพื่อน
เปลี่ยนกล้องมาหน้าเราบ้างดิ
ไป
ไป
อย่าง ได้
โอ้ยโอ้ยจะล่วงนะแม่อ่ะแม่อีกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยไอ้มัน
เออ โอ้ ว่า
มันน่าจะมี feel คนร้อนแล้วก็ขี้เกียจเดิน
เออ ห้าสิบรูปีเฮีย สองคนน่ะเนาะ
อันนี้คือค่ารถเรานั่งอะคนละห้าสิบรูปีใช่ไหม
คิดว่า
แต่กูจำได้ว่าทางมันยาวมาก
fifteen minute walking distance
ยาวถ้าเดินอะยาวขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้นไม่ไหวนะชันนะ
เดิน เออเดินคือเหนื่อยมาก
เย่
รู้สึกว่าคิดไม่ผิดค่ะเพราะเราเดินมาเยอะแล้ว
กูจำได้
ตรงนี้มันก็ยังเป็นพื้นที่พาเลทอีก
<laughs>
เนี่ยกูบอกแล้วมาฮินด้าก็พอแล้วไม่ต้องอะไรนะแวกอน
จีแวกอน
อันนี้ก็นั่งรอนานเหมือนกันนะ เราเราเหมือนแบบไปเที่ยวพาเลทค่อนข้างเช้าอะแต่ว่ารอบเรือมันมีแบบ
อืม ใช่ รอบเรือมันห้าสี่
ตอนบ่าย
แล้วเหมือนรอบเนี้ยมันรอบสุดท้ายไม่งั้นมันจะเป็นรอบรอบค่ำไปเลย
อืม
เฮ้ยกูรอบสองโมงนะ อืม เฮ้ยหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวมาก
เฮ้ยหิวข้าวโอ้ยร้อนอ่ะโอ้ยร้อนอ่ะโอ้ย
หิวสุดๆเห็นร้อน ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยปวดตดอ่ะ
วีวิดีโอแม่งไม่ดู it justice เลยเนาะ
อืม
ขอร้องมีโอกาสมาเถอะ สวยมากนะ
คือภาพภาพอะ เวเวลาเราดูมันไม่ไม่ค่อยสวยมากแต่ว่าแบบความรู้สึกตอนที่เราไปอยู่นั่นอะ เออ โอเคเรื่องความสะอาดให้ที่นี่นิดนึง
เฮ้ยให้นะ
ในแม่น้ำอะ
ให้
อ่าให้ให้แล้วมันให้ความรู้สึกแบบเวนิสนิดนึง
ใช่ใช่เขาเขาบอกว่าเนี่ย
แบบเป็นเมืองแบบข้างๆน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า udaipur คือเวนิสของเอเชีย
อืม
ซึ่งให้นะก็ไม่เวอร์
ใช่
จริง
ไม่เวอร์แต่คือแบบอ่ะ แบบว่า ความใกล้ชิดหรือว่ากิมมิคกับการใกล้แม่น้ำอาจจะแบบไม่ได้เท่าเวนิสขนาดนั้นเนาะหมายถึงว่าแบบ
อ่าอ่าอ่าเขาอ่าอันนั้นเมืองเขาอยู่บนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ร้านอาหารริมน้ำคาเฟ่ริมน้ำใช่ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเนี่ยแหละ มันก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วล่ะ
โอ้ยเหี้ย
แล้ว
เนี่ยดูความสวยงามตามริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ให้ให้ให้ความสำคัญอยู่
รู้สึกว่าคิดว่ากูคุ้มมาก คุ้มจริง
อืม
ได้
ที่บอกว่ามันปิดปรับปรุง
อ่า
เราจะมาพักที่นี่แต่มันปิด renovation แต่เราได้มากินข้าวอยู่เมื่อกี้
อือหือ
กินพิซ กินพิซซ่าเออทำไมมาอุดัยปูกินพิซซ่าบ่อยจัง
ใช่
เหมือนมันเป็นอาหารที่ safe ที่สุด แล้วก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นข้าวหมกแพงมากถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็ไม่ค่อยอร่อย
ข้าวหมกอ่ะแพงโคตรๆใช่
แต่มันมีลานมาถ่ายตรงเนี่ยริมน้ำ โอ้ก็ไม่ไกลจากที่เรากินเมื่อวานน่าจะมา
อ๋อไอมันพูดว่าเราไม่ได้ถ่ายตรงนี้เออ
พอแล้ว
ใช่เราไม่ได้ถ่ายในร้านอาหารแต่เดี๋ยวแนบรูปร้านอาหารไว้ให้ข้างใน
เออ มี feel เหมือนสวนสาธารณะบนน้ำ
อืม เอาจริงๆก็คือ <laughs> ข้างบนเนี้ยถ่ายรูปสวย แต่ ไม่มีอะไรเลยนอกจากร้านอาหารให้มานั่งกินข้าวเที่ยง
อ่า ถ้าไม่ได้
<laughs> แล้วก็มี
อ่าถ้าไม่ได้มากินอาหารก็ไม่มีอะไรให้ทำเพราะว่ามีอาหารให้กินซึ่งอาหารบนนี้อร่อยที่สุดใน
ใช่
trip มั้งถ้าจำไม่ผิด
เออ
ข้าวหมกกุ้ง
ใช่ใช่ใช่
อ่าอาหารตรงเนี้ยอร่อยที่สุดใน trip
แต่ว่า เราเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็ไปเดินเหมือนแบบว่าเป็นสวน
ใช่ใช่
สวนดอกไม้ซึ่งสวนดอกไม้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรอ่ะแต่มันก็สวยมันก็มีมุมให้ถ่ายรูปเอามาเดินเล่นก็ได้อยู่
อืม แต่หมายถึงว่า on the way to ตรงเนี้ยมันก็คือการเหมือนนั่งเรือชมวิวไง
อืม
พี่ว่ามาดี
อือหือ
เราได้กินข้าวห้องแอร์ดีกว่า
เพราะมันได้นั่งเรือเขาเขานั่งวนรอบให้แล้วเขาก็นั่งให้จอด
ใช่แล้วรออะไรอยู่
อืม
ยูอยู่นานยูก็อยู่เพราะมันมีรอบเรือมารับยูอยู่ไม่นานยูก็กลับรอบแรกที่เขาวนมาเลยก็ได้อะไรแบบเนี้ย
ไป อุ๊ย ตรงนี้สวยมากเลยมึง
อืม
อ่ะอย่างเราเรานั่งกินข้าวเนาะเรือมาสองสามรอบเรากินคงกินข้าวเดินเล่นรอบ
เนี่ย อืม เนี่ยเนี่ยก็คือ
อะไรวะ
สวนดอกไม้มันก็สวยแหละ
อืม เดินหาที่ถ่ายรูป
เหมือนอันนี้ทำทีหลังเนาะ
อืม
ทำบัง เหมือน ด้าแม่งเต็มเลย
ถ้าคืนละหมื่นอยู่ในนี้ก็คือคุ้มนะ